ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน แฟนแฟน เอฟ ซี ทุกคน ที่ให้การสนับสนุนหมอลำโอฬารมาตลอด สิซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอลำมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ก่อนลำก็แต่งไว้หลายแล้วก็บ่ได้มีเวลาอัดลง YouTube จักเที่ยมีแต่ขายของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป ช่วงโควิดก็เลยบ่อยากเฮ็ดหยังมากมายก็อยู่แต่ในบ้านมื้อนี้ก็มีเมนูลาบก้อย มีลาบมีก้อยมีอาหารหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นน้ำตกนี่น้ำตกก็กำลังย่างพี่น้องกำลังย่างอยู่ในเตากำลังน้ำตกคอหมูย่างส่วนประเภทนกเขาก็มี มีนกเขาใหญ่ มีสองกุกสามกุก นกคาลมต้นหกโตต้นก็โตต้นโตต้นหกโตต้นก็โตต้นโตต้นหกโตต้นก็โตต้นก็โตต้นโตนี่โอ้ยอย่ามันเฮ็ดคักการสานอ่าเปกะแล้วแล้วพี่น้องเปเปนอนสานแล้วนี่อันที่สามแล้วพี่น้องที่ลง YouTube ลงไปให้เบิ่งเมื่อวานนี่ได้สามอันนี้แล้วเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดนอนเองก็ได้ฟังเจ้าคารมมันจัดให้ลุงโลดเพชรธงชัยลุงโลดเพชรอุบลตัวนี้ครับพี่น้องจอมคารมต้นหกโตต้นก็โตต้นโตต้นหกโตต้นก็โตต้นโตต้นโตเฮ็ดดีเฮ็ดม่วนผู้ใดสนใจทางนกเขาใหญ่ก็กิ้งกลางเข้ามา โทรศัพท์มาหา หมอลำโอฬารน้อยนกเขาใหญ่หรือว่าหมอลำโอฬารน้อยเสียงทอง มีทั้งลูกผสม ลูกผสม ปลาอย่างเดียวเลยพี่น้องเด้อ นกเขาปลา ก็จับคู่กันได้ แต่แฟน เอฟ ซี ก็สั่งจองไปแล้วอยู่อยู่ในกรงสีเขียวๆอ่ะ กำลังได้สองอาทิตย์ลูกมัน แฟนแฟน เอฟ ซี เพิ่นมาจองไปแล้ววันอาทิตย์เพิ่นก็สิมาเอาแล้วลูกมันลงหั่งแล้วพี่น้อง ก็มีหลายกรง ลูกบวกสามกุกบวกกับ แม่เดือนเพ็ญ ให้ลูกดีขันดีเสียงดีเสียงมวล เสียงใหญ่เสียงก้องคือโอฬารน้อยนี่พี่น้อง มนต์แคนแดนอีสานกำลังเข้าคู่กำลังจับคู่กันหมู่บ้านนี่ เข้าคู่ให้แล้วเอา เข้าตัวเมียแล้ว กำลังขึ้นห้างหาห้างให้เมีย อีกบ่โดนก็คือสิเห็นผลงาน คงสิได้รับ เลยใส่ลูกมนต์แคน มนต์แคนนี่ สุดยอดนกต่อในค่ายพี่น้อง สุดยอดนกต่อเลยโกโก้โกโก้ต้นโตโตโตต้นโกโตต้นโตเลย เอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะเอาวะ ตอนนี้กำลังเข้าคู่กันได้ดีกับตัวเมีย ปากไงปากง่วงสร้างพี่น้อง เอาวะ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  เออมนต์แคนนี่จัดให้เลยครับพี่น้อง มนต์แคนปะทะลุงโลด อันนี้ลุงโลดเพชรธงชัยพี่น้อง ลุงโลดเพชรอุบล โกโก้โกโก้โกโก้เลยพี่น้อง เอาวะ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  เอาวะเอาวะเอาวะ มีหลายอันหลายอย่างนำพ่อใหญ่หมอลำโอฬาร แฟนคลับต้องการเปต้องการ นกเขาใหญ่ เสียงดี หรือว่าต้องการพะเนียดพี่น้อง พะเนียด นกเขา สองทางพี่น้อง พะเนียดสองทาง มันก็สิย้อนแสงแน่พะเนียดสองทาง อ่า สนใจกะ นกเขาสนใจพะเนียดกะติดต่อมากิ่งกลางเข้ามา สิมักแบบใหญ่แบบน้อยหมาน พะเนียดหมาน ตัวเราบ่แพงหรอกพี่น้องราคาคุยกันได้ ใส่เหล็กสปริงแบบทนทาน สวยงาม เป็น ขั้นไม้สักพี่น้อง เป็นประเภทเสือตบตูดก็มี ซ่านเดียวสองซ่าน ซ่านหักเสือตบตูด สั่งมา หาโอลานหน่อย เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์เก้าสอง สี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดห้า หรือว่าศูนย์เก้าสอง เจ็ดหกสอง ศูนย์เจ็ดหนึ่งสาม โทรมาหาพญาลานได้ นำส่งให้ถึงบ้านถึงเฮียนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องชาว เน็ตชาวเฟซ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตาม หรือว่าบ่ได้ติดตามก็ ขอให้มีความสุขความเจริญ นึกสิ่งไหนปรารถนาสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกอย่างทุกประการ สวัสดีครับ